ตอนที่ 2 ตระกูลนักรบเลือดมังกร1พริบตาเดียวผ่านไปครึ่งปี การฝึกหนัก และการสร้างร่างกายให้แข็งแกร่งลินลี่ สามารถทำได้อย่างสบายสบาย สายลมอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิแสงแดดในฤดูร้อน และความหนาวเหน็บในฤดูใบไม้ร่วงต้นพอบขาว ใกล้ลานฝึกซ้อมของเมืองอู่ซันมักจะมีไม้ใบแห้งร่วงตกอยู่ที่พื้นเมื่อลมพัดผ่านใบไม้ค่อยๆหมุนควงลงมาปกคลุมพื้นที่ฟืนฝอนอ ท้องฟ้าค่อยๆมืดครึ้ม วันนี้มีคนจำนวนมากในสนามฝึกร่วม300 คน การฝึกในช่วงเย็นวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ ฮิลแมนยิ้ม แต่ก่อนจะแยกกันไปขอให้เด็กทุกคนร่วมแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่จะไปจากเมืองอู่ซันเข้าร่วมกับกองทัพก่อน พอจบฤดูใบไม้ร่วงก็ถึงเวลาเกณฑ์ทหารทั่วทั้งทวีปอยู่ในช่วงทำสงคราม เด็กทุกคนมองเห็นว่าการได้เป็นนักรบที่เก่งกล้าถือเป็นการได้เหรียญตราเกียรติยศตามปกติ แล้วเด็กพวกนั้นยังมีบางพวกที่ปรารถนาจะเป็นจอมเวทแต่การได้เป็นจอมเวทเป็นเรื่องที่ยากมาก บางทีอาจมีเพียงหนึ่งในหมื่นที่มีโอกาสได้เป็นจอมเวทด้วยความเป็นไปได้อันน้อยนิดเช่นนี้ จึงทำให้คนทั่วไปไม่สนใจเรื่องนี้ การได้เป็นนักรบคนหนึ่งง่ายกว่ามาก เมื่อถึงวัย 16 ปีตราบใดที่พวกเขาสามารถเป็นนักรบระดับหนึ่งได้เป็นอย่างน้อย พวกเขาก็ยังจะเข้าร่วมกับกองทัพได้ง่ายลุงฮิลแมนขอบคุณขอรับ กลุ่มเด็ก 126 คนที่มีอายุ 16 ปีโค้งคำนับฮิลแมนด้วยความเคารพ เด็กวัยรุ่นเหล่านี้ถ้าไม่ได้เข้าฝึกฝนตามปกติ พวกเขาทุกคนก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่และทำงานของตน แต่เนื่องจากทุกคนได้รับการฝึกฝนจากฮิลแมน ทุกคนนับถือฮิลแมน ประหนึ่งว่าเป็นอาจารย์ผู้มีพระคุณ ก่อนจะเข้าร่วมกับกองทัพ พวกเขาทุกคนมาที่นี่เพื่อกล่าวอำลาฮิลแมน พอได้เห็นเด็กหนุ่มวัย 17 กลุ่มใหญ่ที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นนี้ ฮิลแมนรู้สึกถึงอารมณ์ที่หลากหลายปนเปกันไป เป็นเพราะฮิลแมนรู้ว่าเด็กหนุ่มทุกคนนี้อยากเข้าร่วมกับกองทัพ แต่หลังผ่านไป10กับการเข้าร่วมกองทัพ จะมีสักกี่คนที่รอดชีวิตกลับมาล่ะ ข้าหวังว่าเด็กหนุ่ม 126 คนจะต้องรอดกลับมาอย่างน้อยที่สุด ก็ครึ่งหนึ่ง ฮิลแมนอธิษฐานในใจเงียบๆ ฮิลแมนจ้องมองดูเด็กหนุ่มเหล่านั้น และพูดชัดถ้อยชัดคำว่า เด็กๆฟังข้าให้ดี พวกเจ้าทุกคนเป็นลูกผู้ชายจากเมืองอู่ซัน ลูกผู้ชายชาวอู่ซันจะต้องยืดอกเชิดหน้าเผชิญกับความท้าทายทุกอย่าง และรับมันอย่างไม่กลัวเกรง เข้าใจไหม เด็ก17ทุกคนยืดอกร่างกาย ตั้งตรงสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นเร่าร้อนสำหรับชีวิตทหารทุกคนเปล่งเสียงพร้อมกันว่า เข้าใจขอรับ ดี ฮิลแมนยืดตัวตรงด้วยเช่นกัน สายตาเยือกเย็นของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายทหาร พรุ่งนี้พวกเจ้าทุกคนก็จะแยกจากกันไปแล้ว คืนนี้เตรียมตัวให้ดีข้ารู้ว่า พวกเจ้าทุกคนแข็งแกร่งขนาดไหน พวกเจ้าทุกคนสามารถเข้าเป็นทหารได้ง่ายๆแน่ค่ะ ฮิลแมนจะรอพวกเจ้านำความสำเร็จกลับมาสู่เมืองอู่ซัน ฮิลแมนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ในตาของเด็กพวกนั้นฉายแววลุกโชน กลับบ้านด้วยความภูมิใจ นี่คือความฝันของเด็กทุกคน เอาล่ะ ข้าขอสั่งให้พวกเจ้าทุกคนกลับบ้านทันที และเริ่มเตรียมตัวได้ แยกย้าย ฮิลแมนพูดเสียงดุดัน ขอรับ วัยรุ่นรอง 26 คนทำความเคารพพร้อมกัน จากนั้นจึงแยกย้ายกันไป พวกเขาถูกเด็กเกือบ 200 คน จ้องมองด้วยแววตาเทิดทูน พรุ่งนี้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กันแล้ว ข้ายังมีเวลามากกว่าอีก2 ปี เมื่อข้าถึงกำหนดอายุ ข้าก็จะเข้าร่วมกองทัพด้วยเช่นกัน ข้าต้องการใช้ชีวิตที่ตื่นเต้นด้วย เช่นชีวิตทหารที่หัวใจเต้นระรัว ถ้าข้าต้องใช้ชีวิตที่นี่ไปตลอดในเมืองอู่ซัน แม้จะอยู่ไปตลอดชีวิต ก็คงไร้ความหมาย กลุ่มเด็ก 13 ปีสนทนากัน พวกเขาทุกคนต้องการใช้ชีวิตที่ตื่นเต้น ชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังทุกคน ต้องการสร้างคุณงามความดี และสร้างชื่อเสียง ต้องการให้ผู้หญิงสนใจ และเป็นที่นับถือของญาติญาติทุกคน นี่คือความฝันของพวกเขา ลินลี่ บิดาของเจ้าท่านฮอก มีเรื่องสำคัญมาก ที่จะคุยกับเจ้าอย่าเพิ่งไปเล่นกับพวกเด็กอื่นล่ะ รอกลับบ้านพร้อมข้า ฮิลแมนเดินมาทันทีลินลี่พอจ้องมองเขาฮิลแมนรู้สึกภูมิใจมาก ลินลี่เป็นเด็กฉลาดมากภายใต้การอบรมสั่งสอนของฮอกบิดาของเขาตั้งแต่อายุยังน้อย เขาเรียนรู้หนังสือได้มาก และยังอ่านหนังสือได้เกือบทั้งหมด การอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยมาก ตามปกติมีเพียงบ้านชนชั้นสูงที่สามารถอ่านได้ตระกูลบาลุกเป็นตระกูลเก่าแก่มาก ตระกูลหนึ่ง และครอบครองหนังสือเป็นจำนวนมาก ลุงฮิลแมนข้าทราบแล้ว ว่าท่านพ่อเตือนข้าถึง3 ครั้ง ท่านพ่อไม่เคยย้ำหนักแน่นเรื่องอื่นๆขนาดนี้มาก่อน ข้าจะไม่ไปเที่ยวเล่นแน่นอน ลินลี่ยิ้ม จนเห็นฟันแต่ความจริง มันหายไปหนึ่งซี่ ลินลี่เริ่มมีฟันแท้งงอกขึ้นแล้ว พอแค่นั้นแหละฟันหน้าเจ้าหายไปหนึ่งซี่แล้วนะ พอเจ้ายิ้มเดี๋ยวลมก็เข้าปากหรอก ฮิวแมนหัวเราะปะกลับบ้านกันเถอะ ที่ลานบ้านด้านหน้าของคฤหาสน์บาลุก หลังจากกินอาหารมื้อค่ำเสร็จแล้ว ลินลี่ออกมาเล่นกับน้องชายของเขา ท่านพี่ ท่านอุ้มข้าหน่อย หนูน้อยวอตันจ้องมองลินลี่อย่างไร้เดียงสา ด้วยความรักที่เรียบง่ายกำลังเดินต่อแต่ยื่นมือน้อยๆ เข้าไปหาลินลี่พยายามจะกอดเขา ลินลี่ยืนอยู่ไม่ไกล นักรอคอยเจ้าหนูน้อยวอตันเข้ามาหาเขา วอตันเจ้าทำได้ ลินลี่ให้กำลังใจหนูน้อย ก้าวย่างต่อแตะของวอตันทำให้ผู้ที่เห็นเกรงว่าเขาอาจล้มได้ ในแต่ละย่างก้าวแต่ในที่สุดหนูน้อยวอตันก็ถลาเข้ามากอดพี่ชายเขาได้ ผิวของเขานุ่มเหมือนน้ำสีอมชมพู ตากลมโต จ้องมองพี่ชายและเขาพูดตามประสาเด็กว่า ท่านพี่ท่านพี่ พอมองดูน้องชายตัวน้อย หัวใจของลินลี่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรัก ไม่มีแม่ไม่มีปู่ย่าตายาย แม้จะมีบิดาของเขาคอยดูแลครอบครัว แต่ลินลี่ก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่เร็วกว่าวัยของเขา เขามีความรักและอยากปกป้องน้องชายเป็นอย่างมาก ในสายตาของลินลี่ในฐานะที่ตนเองเป็นพี่ มันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องดูแลน้องชาย วอตันวันนี้ เจ้าเรียนรู้อะไรมาบ้างล่ะ ฮึม ลินลี่ถามยิ้มพลาง วอตันขมวดคิ้วสีหน้า ดูน่ารัก หลังจากครุ่นคิดแล้ว จึงพูดอย่างตื่นเต้นว่า วันนี้ข้าเรียนวิธีใช้ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วเหรอ ลินลี่ยิ้ม เจ้าเอามาเช็ดอะไรล่ะ พอนับนิ้วมือดู หนูน้อยวอตันพูดว่า อันแรกข้าใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ดพื้นจากนั้นก็โถฉี่ในห้องน้ำแล้วก็ ข้าเช็ดจานด้วย เขามองดูลินลี่อย่างตื่นเต้นรอให้ลินลี่ชมเชย เจ้าเช็ดโถฉี่แล้ว จากนั้นก็เอามาเช็ดจานเหรอ ลินลี่ตกใจ อะไรอ่ะ ข้าทำผิดเหรอ ข้าเช็ดมันจนสะอาดจริงๆนะ ในหัวน้อยๆของวอตันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะคาดเดาขณะที่เขาจ้องดูพี่ชายของเขา คุณชายลินลี่ บิดาของท่านกำลังตามหาคุณชายอยู่นะ ข้าจะอุ้มคุณชายวอตันเอง ชายชราจมูกโตเหมือนแก้วบรันดีเดินเข้ามา เขาคือ แอชลีย์ พ่อบ้านประจำตระกูลบาลุก ทั้งหมดนอกจากพ่อบ้านแล้ว ไม่มีหญิงรับใช้เลยสักคนเดียว ลินลี่ไม่มีเวลาคุยกับวอลตันแล้ว เขาส่งวอลตันให้ผู้เฒ่าแอชลีย์ทันที และไปยังห้องโถงรับแขก ข้าสงสัยจริงๆ ทำไมท่านพ่อถึงเรียกข้ามากันนะ แม้ว่าเขาจะยังเด็ก แต่ลินลี่ก็รู้สึกได้ว่า ในตอนนี้บิดาของเขาเรียกเขามา เพราะมีเรื่องสำคัญ พอเข้าไปในห้องรับแขกที่มุมห้องด้านหนึ่ง มีนาฬิกาตั้งโต๊ะสูงกว่าตัวลินลี่เสียอีก นาฬิกาเรือนนี้อาจบอกได้ว่าเป็นของคุณภาพดีเยี่ยม โดยทั่วไปแล้วเฉพาะครอบครัวคนชั้นสูงที่มั่งคั่งถึงจะมีนาฬิกาแบบนี้ได้ เวลานั้นบิดาของลินลี่นั่งอยู่ใกล้เตาผิงเปลวไฟในเตาผิงกำลังลุกไหม้เกิดเสียงไฟแตกดังเปาะแปะตลอดเวลา ฮืม ทำไมท่านพ่อถึงเปลี่ยนชุดเล่า พอเห็นบิดาของเขาลินลี่รู้สึกประหลาดใจขณะอยู่ที่บ้าน โดยปกติบิดาของเขาจะแต่งตัวเรียบง่ายก็ตอนที่กินอาหารค่ำบิดาของเขายังแต่งชุดธรรมดาอยู่เลย แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นชุดของชนชั้นสูงที่ดูสวยงาม ทั่วทั้งร่างของฮอกเปล่ง ประกายของพวกผู้ดีเก่าประกายที่เงินก็ไม่สามารถหาซื้อได้ มันคือสิ่งที่ชนชั้นสูง แต่โบราณปลูกฝัง สืบต่อกันมา ตระกูลที่ยืนยาวมาถึง 5,000 ปี พวกคนชั้นสูง โดยทั่วไปจะเทียบได้ยังไง ฮอกยืนขึ้นและหันกลับมาเมื่อเขาเห็นลินลี่ในตาเขาก็เป็นประกาย ลินลี่มากับข้า เราจะไปหอบรรพบุรุษกันลุงแอชลีย์ ท่านก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นในตระกูลข้า ฉะนั้นลุงก็มาด้วย ฮอกยิ้ม หอบรรพบุรุษเหรอ ลินลี่ประหลาดใจ สมาชิกตระกูลบาลุกอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ส่วนหน้าส่วนพื้นที่ข้างหลังลึก เข้าไปแทบไม่มีใครไปทำความสะอาดที่นั่น มีแต่เพียงหอบรรพบุรุษในส่วนหลังที่ยังมีการเข้าไปดู และทำความสะอาดเดือนละครั้ง แต่นี่ไม่ใช่เวลาบวงสรวง บรรพบุรุษของเรานี่ ทำไมเราถึงเข้าไปยังหอบรรพบุรุษเล่า ลินลี่มีคำถามมากมายเต็มหัวไปหอมอดอ พอออกจากห้องรับแขกฮอกลินลี่ และลุงแอชลีย์ที่ยังคงอุ้มวอลตันเดินตามไปตามเส้นทางสีน้ำเงินลึก เข้าไปหลังคฤหาสน์ฤดูใบไม้ผลิยามราตรีหนาวเย็นดุจสายน้ำ ลมหนาวพัดโชยลินลี่สั่นสะท้าน แต่ลินลี่ไม่กล้าส่งเสียง เพราะเขารู้สึกว่าวันนี้มีบางอย่างที่ผิดแปลกไป พอเดินตามบิดาของเขาลินลี่ก็เข้าไปในหอบรรพบุรุษเช่นกัน ครก ประตูหอบรรพบุรุษปิดลองอ เทียนในตึกถูกจุดสว่างขึ้นทั่วทั้งบริเวณสว่างขึ้นทันที ทันใดนั้นลินลี่มองเห็นป้ายเส้นวิญญาณตั้งไว้ด้านส่วนหน้า อาคารป้ายนั้นบ่งบอกถึงอายุที่ยาวนานของตระกูลบาลุก ฮอกยืนอยู่ต่อหน้าป้ายเส้นวิญญาณ โดยไม่ได้พูดอะไรสักคำ ลินลี่รู้สึกกังวลมาก ทั่วทั้งอาคารนาคเสียงเทียนดังแผ่วเบาแล้ว ไม่มีเสียงอื่นให้ได้ยินความเงียบเป็นสิ่งที่น่ากลัว ทำให้เกิดความรู้สึกลบในใจ ทันใดนั้นฮอกหันมาจ้องมองลินลี่ พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ลินลี่วันนี้มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ แต่ก่อนอื่นข้าจะเล่าประวัติตระกูลบาลุกให้เจ้าฟัง ลินเลี่ยรู้สึกได้ว่าหัวใจของเขาเต้นรัว ประวัติตระกูลของเรางั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง ในใจเขาก็อยากรู้ แต่เขาไม่กล้าส่งเสียง แววตาความภูมิใจปรากฏอยู่บนใบหน้าฮอก พูดด้วยน้ำเสียงชัดเจนว่า ลินลี่ตระกูลบาลุกของเราคงอยู่มาถึง 5,000 ปีแล้ว แม้ว่าจะมองหาทั่วทั้งอาณาจักรฟินเลย์ ข้าไม่เชื่อว่าเราจะพบตระกูลที่สองที่มีความเก่าแก่เท่ากับเรา เสียงของฮอกแสดงออกถึงความภาคภูมิใจ เก่าแก่นี่คือคำที่ตระกูลคนชั้นสูงให้ความสำคัญอย่างมาก ลินลี่เจ้าเคยได้ยินสี่สุดยอดนักรบในตำนานแห่งทวีปยูลานบ้างไหม ฮอกหันหน้ามามองลินลี่ ลินลี่ในตาเป็นประกายพยักหน้ารับ ข้าทราบแล้วสี่สุดยอดนักรบในตำนานที่ลุงฮิวแมนเล่าให้ฟังก็มี นักรบเลือดมังกร นักรบเพลิงม่วง นักรบพยัคฆ์และนักรบอมตะฮอกอพอยักหน้าพอใจเขายิ้มแล้วกล่าวว่า ใช่แล้วตอนนี้ข้าจะบอกเรื่องบางอย่างกับเจ้า สี่สุดยอดนักรบความจริงแล้วก็คือ ตัวแทนของตระกูลเก่าแก่สี่ตระกูล และตระกูลบาลุก เราก็คือตระกูลโบราณที่มีสายเลือดสูงส่งของนักรบเลือดมังกร